เอาล่ะ part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย คงไม่ต้องพูดอะไรมาก มาเริ่มกันดีกว่า มันบอกว่ามันจะทำการทดสอบเรา มาสอนบทเรียนให้มันรู้เลยดีกว่า กูตอบ yes เลย มากูจัดไป เรียกได้ว่า part เนี้ยเป็น part เบาๆเลย เพราะว่าไม่ค่อยนานเท่าไหร่ พอหลังจาก part เนี้ยจะเป็นของหนักแล้ว part นี้เบาๆ กูพากเบาๆเลย part เนี้ยเบาๆเบาๆพวกมึงนี่โอ้โห โอ้โห เกือบโดน เกือบโดนแล้ว กดโดนแล้ว โอ้โห โอ้โห มองซ้าย มองขวา ก็ส่งระเบิดไป โอ้ย กูโดน กูโดน มึงเก่งกันเลยเนี่ย แต่ว่าถ้ามึงเก่งขนาดนี้ ทำไมมึงถึงโดนปลาดุกยักษ์แดกเข้าไปล่ะ แมงมุมก็ด้วย เล่นตัวแล้วมึง โอ้โห มีท่าใหม่ ท่าใหม่ เฮ้อ นี่มันท่า อึมหาปลัยนี่ โอ้โห ระเบิดได้ด้วย ไม่ธรรมดานะมึงอะ เข้ามาเลยมึง ทุกตัวแม่งเป็นนี้หมด เห็นไหมล่ะ แม่งหลงกลกูหมด แค่วางระเบิด โอ้โห มีท่าขุดทรายด้วย อ๋อ มันมีท่าเสริม ไหนไหนส่งอึของมึงมา ระเบิดมึงแม่งกาก ของกูแม่งดังกว่า ตุ้มตามเลยมึง โอ้โห อึในตำนาน โอ้โห ระเบิดแค่เนี้ย กระโดดดิจิตอล โอ้โห ตัดไม่โดน ระเบิดกูใหญ่กว่าเยอะ มึงก็แค่อึธรรมดา อือหือ โอ้โห ตัวนี้สงสัยจะกากอะนะ กูโจมตีแค่ไม่ทีแม่งก็ลดเยอะแหละ อุ๊ย โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห ท่าสวยนะ โอ้โห เหมือนท่าเต้นรำเลยอะ แต่กูไม่สนใจ อ้าว ชิบหาย วาดไม่ติด อันนี้แหละคือศิลปะของจริง มึงเข้ามา เข้ามาเลย โอ้โห โอ้โห กระโดดข้าม กระโดดข้าม แต่ก็โดน เพราะระเบิดกูใหญ่ ระเบิดมึงเล็ก ระเบิดมึงเป็นแค่อึธรรมดา อือหือ ระเบิดเล็กชิบหาย มา มึงมาเลย มึงมาเลย เข้ามาใกล้เลย ไม่เดินมาเล่า โห กูต้องดันไปเอง กูส่งลูกนิมิตไป กูมีบาเรียป้องกันโชคดีเนี่ย แหม จะตายแล้วนิดเดียว มึงจะตายแล้ว มึงจะตายอย่างเขียด ถึงมึงจะเป็นหมาก็เหอะ โอ้โห มึงอึใส่ใครกูถามจริง มึงอึตรงนั้นกูก็ไม่เดินไปหาอยู่แล้ว นี่มันโง่ นี่มึงโง่หรือมึงโง่วะเฮ้ย โอ้โห อึตรงนู้น อย่างนี้มึงก็เหยียบขี้ตัวเองอะดิ โอ้โห เกือบโดนนะ โอ้โห อย่ามาเข้าใกล้กูนะมึง แล้วมันก็ตายอย่างเขียดเรียบร้อย แล้วกูก็ได้ตังค์มา 1,800 เยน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  กูรู้ว่าเจ้าหญิงฟูเซะ summon กูมาหน้าที่ของกูคือการกำจัดคิมสันแต่ว่าเด็กนี่กับพ่อของเด็ก ช่วยชีวิตฉันไว้ ใช่ฉันทำยังไง และมันก็ลอยแล้วมันก็ลอยมาหากู และกูก็ได้รับ ลูกนิมิตแห่งความซื่อสัตย์มา อะไรนี่ พลังเลือกมึงหรืออ้าวอย่างนี้กูก็ไม่ต้องไปแล้วสิ อะไรนะมึงจะไม่กลับไปหาเจ้าหญิงเหรอ โอเคในเมื่อมึงไม่ไปหาเจ้าหญิงฟูเซะ ถ้าอย่างนั้นกูก็ไปแล้วล่ะ กูไม่อยู่แล้ว โอเค เราก็ได้รับพลังมาเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะเหลือแค่ตัวสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้น ทุกอย่างก็จะจบ ก็ไม่จบหรอกเนื้อเรื่องแม่งยาวชิบหายบอกเลยเกมเนี้ยเพิ่งไม่กี่ part เองไม่ใช่เหรอ นี่ขนาดเพิ่งไม่กี่ part เนี่ยไม่รวมตอนแรกที่กูไม่ได้เล่นให้ดูเนี่ย เราจะกลับไปยัง คามิกิ เมืองคามิกิเมืองแรกที่เราอยู่เลย กูค้นพบหมีแต่ หมีนอนหลับ แกล้งมันหน่อยดีกว่า อ้าวหมียังนอนหลับเหมือนเดิม โอ้โหไม่มึงหลับลึกขนาดนี้ว่าตัดโอ้ตัดก็ไม่โดนเว้ยตัดไม่ได้อีกส่งระเบิดไป โอ้โหไม่เป็นอะไรด้วย หรือว่ามันไม่อยู่ใกล้วะไม่มั่นใจ โอ้ช่างแม่งเหอะ กูไม่ยุ่งละ โอ้ยกูไม่ยุ่งละปล่อยให้มันนอนหลับต่อไปชีวิตมีแต่นอนเหมือนกูเลยกูก็นอนทั้งวัน และเราก็มาถึงที่ สนามชินชู สนามชินชูเป็นสนามกว้าง กูก็จะว่ายน้ำไปแต่ว่ามันมีจำกัดนะถ้าเกิดอยู่นานๆแล้วก็จะจมน้ำเพราะฉะนั้นกูต้องใช้พลังสร้างดอกบัว พลังกูมีเยอะแยะเลยแต่กูยังใช้ไม่หมดหรอก โอ้ยจะจมจะจมจะจมอีเดียวอีเดียวโอ้ย แต่เพื่อความปลอดภัย กูสร้างดอกบัวดีกว่า ค้นพบหมูป่า เจอไหเจอไหก็ต้องให้มันแตกแตกแล้วแตกอีก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราทำการกระโดดลงไปเลยลงเหวไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บเพราะว่าหมาของเราในเก่งมากเป็นสุนัขที่เก่งที่สุดในปัตตภี ไปเลยวิ่งไปเลย มุ่งสู่เมืองคามิกิ เอ้ยไม่ใช่สิ คามิกิ ไม่ใช่คามิกิ และแล้วก็มาถึงเมืองคามิกิ สวยงามไหมล่ะมึง สัญญาณแบบนี้แสดงว่าแคนนีนแท็กเกอร์ นี่ไงแคนนีนแท็กเกอร์ แสดงว่าจะต้องมีนักรบแห่งซาโตมิอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน ถ้ากูจำไม่ผิดนะ นั่นแหละอีตัวนั่นแหละใช่เลย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่กูจะไปหามันแล้วก็ กูทำการขึ้นไปยังภูเขาน้ำตกเพื่อไปเอาของ วิ่งผ่านข้าวไป ค้นพบ เดี๋ยว ค้นพบดอกไม้ ใช้พลังแห่งศิลปะในการสร้างเถาวัลย์ แล้วกูค้นพบใบโคเวอร์ โอ้ย ขุดผิด ขุดผิด ตึงตึงตึง วงกลม ทำให้มันแบ่งบาน ไม่ใช่แบ่งบาน แบ่งบาน แบ่งบาน โอ้ย ตาย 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 แล้วกูก็ขึ้นมาอีก ขึ้นแล้ว ขึ้นอีก แต่ความจริงน่าจะสุดแล้วมั้ง มีแค่นี้แหละ กูนึกว่าจะสูงกว่านี้ เอาละไหนว่าของอะ ของอยู่ไหน อ๋อ และเราก็ได้รับ ลูกนิมิตอีกแล้วเหรอ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ กูมาแค่นี้แหละ แล้วก็กระโดดลงไป ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บ เพราะว่าสุนัขเราเป็นสุนัขที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเลย แต่ที่กูยังไม่กระโดดเพราะว่ากูดูวิวเฉยๆ เอาล่ะ กระโดดลงไปเลย กระโดดลงไปแบบดิจิตอล กูค้นพบสิ่งมีชีวิต มันคือไก่ กินเลยดีไหม ให้อาหารมันกินก่อน ส่งเมล็ดไป พอมึงอิ่มกูก็จะกินมึงทันที ลากลงไปกินในน้ำเพื่อความอร่อย นั่นมันแคนนีนแท็กเกอร์นี่ มึงจะพากลับไปหา master อย่างนั้นเหรอ มึงต้องมีจดหมายจากเจ้าหญิงฟูเซก่อน ไม่งั้นกูจะไม่ลุกไปไหนเพราะว่างานจะเริ่มต้นแล้ว ชู มึงตลกกับกูใช่ไหม มึงคือหนึ่งในเราไปซาโตมิเหรอ แล้วมึงก็ไม่กลับไปหาเจ้าหญิงเพราะงานนี่นะ เอาล่ะ มึงกลับมาตอนคืนแล้วก็มาคุยกันผู้ชายอย่างผู้ชายกันดีกว่า เฮ้ย มันคือสุนัขกับหมาป่าไม่ใช่เหรอ โอเค ได้เลยกูจัดไป แต่กูจะไม่รอให้ถึงกลางคืนหรอก เพราะว่ากูมีพลังของกระต่ายแล้ว กูใช้พลังนี้ในการทำให้มันเป็นตอนคืนทันทีเลย ว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้ก็จบแล้ว no problem เอาล่ะเรามาคุยผู้ชายอย่างผู้ชายดีกว่า เอามึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยมันสุนัขกับหมาป่าเว้ย เอาล่ะ มึงไม่คุยแล้วนี่มึงสู้กันเลยใช่ไหมกูนึกว่ามึงจะคุย เดี๋ยวก็ตายอย่างเขียดทุกตัว กระโดดเริ่มแรกมามึงก็เจอระเบิดกูเลย ใช้พลังแห่งศิลปะมาระเบิดโหกูได้รับ หัวไชเท้ามาด้วย ไม่เป็นอะไรด้วยแข็งแกร่งเหมือนกันนะมึงอะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เจ็บไหมนะมึงสงสารมันก็ได้เนี่ย แต่ในเมื่อมึงท้ากู วิ มามึงมาเลยอุ้ยจอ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 ยไม่ดีน่ะ บ่นหลายรอบแล้วเรื่องจอยแต่กูก็ไม่ซื้อใหม่สักที กูเลยใช้จอยจนกว่ามันจะแตกสลายไปจากโลกใบนี้เลยใช้อย่างประหยัดเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะโอ้โหมีท่ามหาปลัย ส่งระเบิดไปแล้วมันไม่โดนอ้าวโดนเว้ย ได้รับพลังมาด้วยเมื่อกี้คือพลังนะไอ้ส้มๆเนี่ยกระโดดไวโหกระโดดไปกระโดดมาโชว์ลีลาโชว์ลีลาโห โอ้โหตรงดิ่งมาเลยจะโดดทันปะวะกูจะหนีทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดนอีกนิดเดียวเกือบโดนแล้วอีกนิดเดียวเอง กูมีบาเรียนอะ มึงมีท่าอะไรใหม่มั่งอย่าบอกว่าท่าเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ก็แค่ท่ามหาปลัยใช้ก็ไม่ค่อยใช้ มาเลยมึงเข้ามาเลย ส่งระเบิดไป ว่าให้มันเสร็จโดนไหมมึงโดนไหมนะมึง ไม่เจ็บไม่สะทกสะท้านไม่แต่นิดเดียว มึนมึนมึนเอาล่ะอยู่นี่นะมึงโอ้โหฟันแล้วฟันอีก กูหนีกูเพนก่อน พอเวลามันใช้แบบเนี้ยมันจะเหมือนพวกบ้าแล้วก็ ใช้ระเบิดเลยมันจะตรงดิ่งมาหาเราแต่มันก็ไม่เจ็บ ไม่เป็นไรสนุกดีตุ้มตาม โอ้โหกระโดดโชว์ลีลาทั้งคู่เลยโอ้โหโชว์ลีลาโชว์ลีลาโอ้โห เอาล่ะ ใกล้ลาโลกแล้วมึงอะ นี่กูหลบแบบดิจิตอลเว้ย หลบแบบดิจิตอลเว้ย กูมีบาเรียเว้ยกูไม่เจ็บ มามึงมาเลยเดี๋ยวกูจะหลบมึงแบบดิจิตอลดิจิตอลเว้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มึงใส่ใครอ้าวนิ่งแล้วมึงตายแน่นอนอย่างนี้มึงไม่รอดเอาระเบิดไปกินเดี๋ยวนี้ ไปเลยลาโลก ไม่เจ็บแม้แต่น้อย อีกขีดเดียวมึงก็ ไปลาโลกได้แล้ว มึงจะต้องสลบอย่างเขียด ไม่ใช่ตาย เพราะว่าถึงกูจะชนะมัน มันก็ยังลุกขึ้นมาคุยกับกูได้ ฮิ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 ได้ตังมา 2,295 เยน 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 ทำไมมึงถึงไม่กลับไปหาเจ้าหญิงฟูเซะ กูไม่ใช่ฮายาบุสะตัวจริง ตัวจริงนั้นตายไปกับพ่อของมูชิแล้ว พวกนั้นน่ะโดนปีศาจโจมตี เขาบอกกับฉันว่าให้ปกป้องมูชิ จากปีศาจธนูที่จะมาฆ่ามูชิในคืนพระจันทร์เต็มดวง และนี่แหละทำไมฉันถึงอยู่ที่เมืองนี้ เพื่อรอเทศกาลให้มันเกิดขึ้น มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว กูจะไม่ลุกไปไหน หน้าที่ของกูคือ สิ่งที่ฮายาบุสะปรารถนาไว้ กูจะต้องปกป้องมูชิให้ได้ และพลังก็มาหาที่เราเหมือนเดิม และเราก็ได้รับ ลูกนิมิตแห่งความซื่อสัตย์ อ้าว นี่กูจำผิดนี่สลับกับไอ้นู่น ไอ้นู่นมันกตัญญู ไอ้นี่ไม่ซื่อสัตย์ โอ้โห นี่กูจำมั่วหมด ลูกธนูที่จะฆ่ามูชิงั้นเหรอ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจเลยเนี่ย หวังว่ามันคงไม่เกี่ยวกับไอ้โอโรชิอะไรนั่นหรอก แต่เหมือนว่าตอนเนี้ยเราจะเก็บทุกอย่างครบแล้ว อย่างน้อยเราก็เอาพลังเนี้ยกลับไปหาเจ้าหญิงฟูเซะได้ละ พลังแห่งซาโตมิ มิ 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 เหยื่อของแต่ละปีเนี่ยนะ กูคิดว่ามูชิไม่น่าจะเป็นเหยื่อคนต่อไปหรอก แล้วมันก็ตอบมาว่าไม่ต้องกังวลเว้ย หน้าที่ของกูคือการปกป้องมูชิเว้ย โอเค กูก็ไม่กังวลเหมือนกัน ทุกคนอาจสงสัยว่ามูชิคือใคร มูชินี่คือเด็กนะ มีเด็กอยู่คนนึง มันจะชอบอยู่กับหมาเนี่ย แต่ว่าอย่างไรก็ตามคลิปเนี้ยต้องขอจบไปเท่านี้ มันเป็นคลิปเบาๆนะ เซฟเกมแล้วก็ ลาจากแค่นี้คลิปหน้าหนักแล้วนะ จิบิทีวี